อ่ะ อี พี ที่สิบนะครับผมก็มาสรุปล่างนะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับผมก็ออกตรงกับวันพฤหัสนะเมื่อวานนี้ผมลงสูตร สอง ตัวล่างตรงเพิ่งเดินไม่ยาวเท่าไหร่นะไปก็จะเป็นชุด หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด นะครับก็ได้ตามนี้นะถ้าใครชื่นชอบก็อ่ะลองตามกันได้นะครับสำหรับ สอง ชุดที่เด็ดก็คือ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด ส่วนวิ่งล่างสูตรเก่าสูตรนี้ก็คือได้ หนึ่ง กับ สอง นะครับเนาะวิ่งตัวเดียวเงินล้านห้าตัวนี้รอบนี้จะลงล่างให้ไหมนะมันอาจจะอยู่ในชุดสรุปผมด้วย <laughs> เออมาสรุปกันเลยนะครับเลขล่างรอบนี้นะครับนะล่างรอบนี้นะครับผมก็ยึดจากสูตรวิ่งล่างที่วิ่งล่างตัวเดียวเนี่ยสาม ห้า เจ็ด หนึ่งนะครับงวดนี้นะสำหรับวิ่งล่างผมฟันไปที่เด่นหนึ่งนะครับสำหรับล่างนะเด่นหนึ่งตัวเดียวเนาะเลขในตารางก็จะมีหนึ่งอ่ะตัวประกบประกอบก็มีสองมีเจ็ดมีห้ามีหกนะครับมีแปดอันนี้ก็คือตัวจับล่างนะผมให้หนึ่งเด่นแล้วก็ตัวประกบสอง เจ็ด ห้า แปด หกอ่ะทีนี้มาดูสองตัวล่างรอบนี้นะครับสองตัวล่างรอบนี้ผมขอยึดตัวนี้เป็นสูตรเด่นก็แล้วกันหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ดนะครับหนึ่งจะมีหนึ่งอะไรหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ดนะครับหนึ่ง ห้าหนึ่ง แปดหนึ่ง หกนะครับแล้วก็หนึ่ง เก้าถ้าเบิ้ลนะผมให้กัน กันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งไว้นะครับ ชุดกันเออ ระวังเบิ้ลเพราะว่า ไล่ดูจากสถิติ มันเบิ้ลมาสองงวดติด <laughs> สำหรับเอ่อ สิบหก ตุลา นะล่างรู้สึกว่าจะเบิ้ลสองงวดติดนะ รอบนี้ผมฟันหนึ่งซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะครับสำหรับล่างนะ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับตัวเดียวชอบหนึ่งตัวเดียวเลยนะไม่มีตัวรองนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ชุดเด่นล่างนะก็จะยึดสูตรนี้เป็นหลักเลยที่เข้ามาสามงวดติดสาม หนึ่ง สาม หก ห้า แปด ห้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ดล่าสุดคือเจ็ด เจ็ด วันนี้ได้หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ดก็จะให้เด่นไปที่สองชุดนี้นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ดคือชุดเน้นนะครับ เด่นที่หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ดครับ นอกนั้นเป็นตัวรองครับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้าถ้าเบิ้ลขอเรียกหนึ่ง หนึ่งตัวเดียว นะครับรอบนี้ในตารางผมไม่มีเก้าเพราะว่าดูแล้วก็ เก้าอาจจะ เป็นแค่ตัวรองนะครับไม่ ก็ไม่เด่นมากเท่าไหร่นะครับ นะดูแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ดที่เด่นที่สุดสองชุดนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นหนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้ารอบนี้ล่าง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง นะครับ ฟันที่หนึ่งชุดเด่นก็จะเป็นชุดนี้ครับ สองชุดเด่นนะเลือกไปที่ อ่า เด่นที่สองชุดนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ดนะครับ อันนี้คือชุดสรุปล่างนะครับ อันนี้คือเลขตารางนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ระวังเบิ้ลหนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่ง เก้าตัวกันนะใครชื่นชอบชุดไหนเป็นพิเศษก็ลองดูนะครับ เด่นที่หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ดถ้าตัวรองลงไปอาจจะเป็นหนึ่ง ห้าเพราะว่าวิ่งตัวเดียวผมมีห้าอยู่นะครับก็ กันหนึ่ง ห้า ไว้ด้วยนะครับ หนึ่ง ห้าไว้หน่อย ก็ดี หนึ่ง ห้าแล้วก็ตัวรองลงมาอาจจะเป็นหนึ่ง แปด นะเพราะผมคิดว่าน่าจะถ้าตัวรองลงไปอีก ผมมองไปที่หนึ่ง ห้าแล้วก็หนึ่ง แปด นะครับ ตัวรองลงไปนะ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปดเด่นกว่าหนึ่ง หก หนึ่ง เก้าครับผมไล่ดูจาก สูตร แล้วก็น่าจะเป็น ชุด หนึ่งห้าหนึ่งแปดที่เด่นนะตัวรองลงไปนะครับ สองชุดเน้นหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนะชุดตัวรอง หนึ่งห้าหนึ่งแปด ถ้าหนึ่งสองหลุดก็จะเป็นหนึ่งเจ็ด <laughs> ถ้าหนึ่งเจ็ดหลุดมองไปที่หนึ่งห้าหนึ่งแปดครับตัวที่น่ามองนะครับ โอเคนะตามนี้ตัวที่ผมให้ก็ขอให้โชคดีกับการลุ้นรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ ฟันไปที่หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สองชุดเน้นเท่านั้นสำหรับ รอบนี้ นะครับ ส่วนสรุปบน ขอดูลาวพัฒนาคืนนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้ผมลงให้นะ สิบสี่เนาะพรุ่งนี้ วันนี้สิบสามขอลงล่างลาวพัฒนาก่อน สิบสี่อาจจะลงควบคู่ไปกับ ธกสแล้วก็ออมสินด้วยนะครับส่วนสมาชิกรายเดือนที่ สนับสนุนช่องอยู่ก็ได้กันไปแล้วนะครับก็เป็นชุด ตามนี้เลยที่ผมลงให้นะครับอันนี้ก็เพิ่มมีเพิ่มแค่เลขตารางนะเพราะว่า ในสมาชิกผมก็ไม่มีตารางแต่ว่ามัน ในชุดสรุปผมมีตารางให้ หกตัว มีหนึ่ง หนึ่งเป็นตัวแปรสำคัญหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ตามนี้ ฟันหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สองชุดเน้น ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ